สวัสดีทุกคน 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 เธอจ๋าวันนี้ ห้าสิบสอง ทอยกล่องสุ่ม NOOK My Little Universe at Night ที่เอามาให้โปรราคาพิเศษกล่องสุ่ม NOOK จาก ห้าสิบสอง ทอย แล้ววันนี้ใครเข้าไลฟ์มาดูของเรา เราแถมให้เลยวันนี้เดี๋ยวทีมงานอ่ะวันนี้เราแถมอะไรทีมงาน มา
ขาตั้งกล้อง
นี่ ยาว แปด เมตร วันนี้ใครสั่งซื้อพิมพ์มาเลย ซี สาม สอง ซี สาม สอง ซี สาม เอ็กซ์ สาม แปด ไม้เซลฟี่อย่างดี ขาตั้งกล้องสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร ไปเที่ยวน้ำตกทะเล มีตัวนี้ไว้บอกเลยว่าแฟนไม่ต้องมี พิมพ์มาเลย สิบ คนแรกพี่ให้ไปเลยจ้ะ ตัวนี้ ตัวนี้กล่องสวยมาก นี่ มันจะมีแบบว่า glitter วันนี้เรามาลุ้น secret กัน ค่า secret แตกพี่แจกเลย วันนี้มีอะไรแจกคนดูอีกอะทีมงาน เอามา ปุงเต้านะ กวาดดี กวาดง่าย เศษแก้ว เศษฝุ่น ระบบกรอง นี่เห็นไหม มันจะเป็นซี่ๆแบบนี้ กรองฝุ่นออกจากไม้ม็อบ คนที่ สิบเก้า ของไลฟ์นี้ ถ้าคุณทำ secret แตก เอาไปเลยไม้กวาด ราคา เจ็ดร้อย บาท เอาไปเลย
เหมือนเอามาขายต่อ เหมือนเอามาหลอกขายต่อ
เดี๋ยวนะ เจมเลือง เจมเลืองรองแน่ คุณเจมเลืองรองเอากล่องไหน วันนี้ในตะกร้าเรามีทั้งหมด แปด กล่อง คุณเจมลองเลือกกล่อง กล่องนี้ใช่ไหม โอเคได้ มาลูกค้า ห้าสิบสอง ทอย มีทั้งหมด เก้า แบบ แบบที่ เก้า คือตัว Secret วันนี้ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้ secret แตก วันนี้ไลฟ์เรามีคนดูทั้งหมด สี่แสนแปดหมื่น คนขอบคุณมาก
อันนี้สุดท้ายแล้วหาไม่ได้แล้ว
ลูกชิ้นเอ็นพร้อมกระหล่ำ เวลานี้ไม่มีแล้วนะ ดูแล้วแถมไปให้สามลูก ปกติมีสี่ลูก แต่อันนี้มีสามลูกทีมงาน นะฮะ
ครับ
เหลือสองลูกแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะอุ่นไปให้นะฮะ
เหลือผมนะฮะ ขอให้ได้ ขอให้โดน secret นะพี่อยากแจกอยู่แล้ว อุ้ย อุ้ย Catch the Starlight วัสดุพรีเมียมจากจีนนะ เป็นน้อง NOOK ที่กำลังสาวดาวมาจากท้องฟ้า ตั้งไว้หน้าคอม ตั้งไว้ข้างปีจูเอียะ ข้างๆต้นไม้ ก็บอกเลยว่าตกแต่งได้สวยงามมาก อ่ะทีมงานมีอะไรแจกอีกวันนี้ขอแจกอีก แจกเลย แจกไปเลยนะฮะ ไม้ตียุง ตัวนี้ หนึ่งพัน วัตต์ ยุงไม่เน้น เน้นตีนก คุณพี่ตัวนี้ชาร์จ ห้า นาที ปุ่มตัวนี้กดเปิดไฟ ปุ่มตัวนี้เป็นสายชาร์จ เป็นรุ่นอะไรเนี่ย โอ้โห ยู เอส บี รุ่นเก่า ทีมงาน
มันเปลี่ยนได้เดี๋ยวเปลี่ยนหัวให้
อ๋อ เดี๋ยวเปลี่ยนหัวให้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท เราให้ไปเลยนะครับ สำหรับคนที่ซื้อกล่องต่อไป แล้วกล่องต่อไปคือ อุ้ย คุณแมว แมวจิรโชคโอ้โห
โอ้โห
คุณแมวจิรโชค กลุ่มไหน เอาขวาบนนี้เนาะ กล่องนี้การันตี secret ไหม ผมไม่แน่ใจ แต่ว่า อุ๊ย มี accessory มาให้อีกแล้วถึงสองชิ้น น่าจะเป็นหมวก น่าจะเป็นหมวกนะ โอเค อ่า ตัวนี้เป็นฐานคุณพี่ เป็นฐานใสๆแบบนี้มากับหมวกแล้ว ตัวด้านในเป็นตัวอะไรล่ะ เฮ้ย secret ปะเนี่ย ทำไมมันแกะยากจัง ฮะ เฮ้ย หัวหลุดมาเลย แจ๊ดสปุกนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่เหรอ พูดผิดพูดผิด เฮ้ย เฮ้ย ตัวนี้น่ารัก อุ้ย เป็นน้องถือแมวอยู่ และสังเกตหัวนี่ เออ เออ
ตบกูทำไมเนี่ย
ตรงนี้เป็นกำมะหยี่ จับแล้วดูพรีเมียมมาก ตรงนี้ก็เป็นกำมะหยี่ จับแล้วดูพรีเมียมมาก ใส่หมวกลงไป นี่ เห็นไหม แล้วน้องก็จะนั่งบนฐานนี้ น้องน่ารักไหม Sea of Star เป็นดวงดาวทะเลแหวกว่าย คุณแมว ขอบคุณมากๆ วันนี้ไม่ได้ secret แตก แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามีของแจกอีกแล้วอาทีมงาน ขอขอบคุณมากๆ เดี๋ยววันนี้เอาไปเลยจะเข้นะฮะหนึ่งสองห้า ไอ ตัวนี้ขึ้นเขาขี่ลงห้วย ก็ไปได้หมด ใส่แจ็คลำโพงมีไหม
มี iPad อยู่ข้างในด้วย
โอ้โห คุณไม่รู้ดีกว่า ห้าถึงสองทอยเอาไป
บอก บอกวงว่ามาจากบอกวงว่ามาจากช่องหมิงขั้วโลก
โอ้โห เอามอบไปให้เลยคุณแมวจิรโชคนะอ่ะเดี๋ยวทีมงานส่งทางอ่า เค เอ็กซ์ ไปเรียบร้อยเลยนะ ขอบคุณมากๆเลย คนต่อไปขอให้ได้ขอให้โดนต่อไป นิโคมาว่า
นิโคอุตสาหกรรมเหรอ
นิโคอุตสาหกรรมบางกรวย
<laughs>
<laughs> นะ เอากล่องไหนกล่องนี้เลย พี่อยากแจกมากๆเลยนะ เพราะว่าคนที่มาร้านพี่เนี่ยต้องได้ secret แล้วเอาไปปั่นราคากันนะ หุย หุยแวมเดี๋ยวนะหุยแวมไพร์น้อง
เฮ้ยนี่มันตัว secret นี่
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
เฮ้ยด้านหลังเป็นนี่สายฟ้าแบบนี้เอ้ยเดี๋ยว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  secret เหรอไม่ใช่
secret
เฮ้ยคุณนิโคอุตสาหกรรม อันนี้เป็นกล่องที่ผมเปิด เปิดเพื่อมาโชว์ด้วยมันจะมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวกล่องต่อไปเดี๋ยวผมเปิดให้คุณนิโคอุตสาหกรรมพอดีกล่องนี้เนี่ยพี่เขาฝากซื้อมา
อ่ะ อันนี้อันนี้ อันนี้ไม่ได้ให้
ไม่ได้ให้พอดีใช่ใช่พอดีไลฟ์มันไลฟ์มันขัดข้องนิดนึงนะ
อันนี้เปิดโชว์เฉยๆ ของคุณนิโคอันไหนครับ
ของนิโคอันนี้
อ๋อ
อันนี้ อธิบายดูว่าช่องเราเนี่ยมันมี secret แตกจริงๆนะฮะดูเท่มากเลย
ไม่มีตบตา
ไม่มีตบตาแน่นอน
แต่ตบหัวอย่างเดียวเลย
<laughs> โอ้แต่เสียดายนะอันนี้มันมีของทีมงานเขาซื้อไว้ก่อนแล้ว
อ๋อ
เออ
เขาแปะชื่อจองไว้แล้วน่ะ
เออแปะชื่อจองไว้แล้วอันนั้นเดี๋ยวเอาเดี๋ยวกล่องนี้ให้คุณนิโคแทนแล้วกันนะไม่ต้องกลัวอาจจะมี secret แตกอีกก็ได้คุณนิโคอุตสาหกรรมหุ้ยด้านในอันนี้ เฮ้ยคุณนิโคชอบชอบแมวไหมเป็นแมวส้มนะตัวนี้เดี๋ยวผมแกะให้ดูดีกว่าแมว น่ารักมากนะอ่ะ
รอต้องรอหน่อยแล้วนะรอลุ้นหน่อยแล้วนะ
ต้องรอนิดนึงนะ อุ้ยอุ้ยแต่ตัวนี้น่ารักคุณนิโคนี่น้องน่ารักมากแล้วหัวด้านบน มีผีเสื้อด้วยเห็นไหม texture เสื้อเป็นสายๆแบบนี้
ตัวเมื่อกี้ texture สู้ตัวนี้ไม่ได้
เออจริงๆนะคุณนิโค The Blue The Blue Hour ชั่วโมงแห่งชั่วโมงแห่งเอ่อความความน้ำเงินน่ะนะทุกคน
อันนี้ไหนๆก็พลาดพลาดตัว secret ไปเนาะ
พลาดตัวเก็บเป็นเป็นความผิดพลาดของระบบจริงๆ
ถ้าเรารับผิดชอบในการแจกของฟรีไหม
อ่ะต้องให้คุณนิโคแล้ว เฮ้ยนี่เลยใบเตยหอมๆเลยคุณนิโคถ้าคุณนิโคเอาไปใส่ตามมุมบ้านถ้าจะทำแกงทำขนมแกงกะทิปกติกำละสามร้อยยี่สิบบาทอันนี้เดี๋ยวแถมให้ฟรีไปในกล่องเลยนะคุณนิโคอ้าวขอมือหน่อย ขอโทษพี่ขอโทษจริงๆเมื่อมันเป็นทางผิดผิดพลาดทางระบบอ่ะเรายังเหลือผู้โชคดีอีกสี่คนพี่ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็นกล่องสุ่ม NOOK รุ่นใหม่ที่กำลังจะออกใครสนใจไปซื้อได้ตามห้างนะฮะ ห้าสิบสอง toys นะฮะมีทั้งหมดเก้าตัวอีกทีหนึ่งแล้วก็น้องๆน่ารักมากทีมงานอันนี้อ่านว่าอะไรนะ ใครเนี่ย
เดีย
เดีย Overheat
<laughs> ไม่ยอมไม่ยอมเติมหม้อน้ำเหรอ
เดีย <laughs> นะอ่ะเดีย Overheat เอาอย่างนี้ผมว่าตัวนี้น่ารักพี่พี่มาถูกกล่องแล้วล่ะมี accessory มาให้อุ๊ยหน้ากากนกฮูกแล้วก็เหมือนจะเป็นกิ่งไม้มีแว่นนกฮูกแบบนี้ส่งมาแล้วตัวนี้น่าจะชื่อว่า Our Conductor นี่
เนี่ยสมัยนี้นะเวลาทำคลิปหรือว่าสร้างตัวตนนะนะ
อืม อืม
อ่าก็ต้องเป็นคนที่ มี conductor เพราะว่าคนจะได้จดจำ
เขามีแล้ว character เออทีมงานคนนี้ดีนะเอาของมาแจกมีอะไรแจกโน้ตบุ๊ก Acer แรมหกสิบแปดกิกนะฮะความจุสิบเทราไบต์การ์ดจออาร์
ไม่
ที อาร์ ฮะ
ไม่พอ
ไม่พอสองเครื่องไปเลยสำหรับคุณเดีย Overheat อ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้อย่าไปจับหน้าจออย่าไปไปเลื่อนนะ
อ๋อทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันหัก
เป็นอ๋อตัวนี้เป็นตัวอ่าที่เขา X กับอ่ากาวตาช้างนะพับหน้าจอไม่ได้
ก็มีอันนึงด้วย
นะ ขอขอบคุณมากๆเครื่องปริ้นใบเสร็จ
เอาไว้ทำมาหากินได้
อ่าส่งไปเลยสามเครื่องให้ไปเลยอ่ะ let's go ไปกันต่อตัวนี้พี่เดียว Overheat จะได้ตัวอะไร อ๋อเป็นโออุ้ยมันมีป่งมีปีกดูดิอุ้ยแล้วดูเจเวลตรงคอนี่สินะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ใส่ใส่ตานี่ก็ใส่อย่างนั้นนะอุ้ยตรงตาเป็นแม่เหล็ก
ตัวนี้งานดีแล้วเนี่ยรายละเอียดดีมาก
โอ้ เนี่ยมันสั่นได้นะแต่มันไม่หลุดนะนี่
ตัวนี้รายละเอียดดีมาก
ใช่มีโป่งมีปีกมีตาแล้วก็ถือ
เป็นเป็นงานเกรดพรีเมียม
พรีเมียมงานอะไรนะ
งานบริษัท
งานบริษัทครับทีมงาน
จากทางบริษัทจริงๆ
ขอเสียงมือนะครับไปอีกหนึ่งเจ้าจ้า อ่ะมากันต่อชื่ออะไรนะลูกค้าคนนี้ที่เขาจองมาแล้วเนี่ยแล้วเขาโทรโทรมาจองเลยนะโทรมาจองแต่เมื่อวานแล้วนะอ๋อคุณโจ๊กเกอร์สามย่าน โอ้โหกล่องนี้ตัวนี้ทีมงานมีแมวอีกแล้วนี่มีกระเป๋าเหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวพาแมวไปเที่ยวไม่ได้
อ่ะ อ่าต้องบอกว่ามาดูไลฟ์บาร์รถซื้อของเราเนี่ย 52toys นะของแจกก็จะเป็นพวก Dior Gucci Montblanc Adidas Yamasaki Doso โอ้โหบอกเลยว่าคุ้มค่าของแจกเพียบเราไม่ค่อยเน้นกำไรเท่าไหร่อยากคืนโอ้โห วิบวับมากคุณพี่เอ๋ยคุณดู น่ารักมากชื่อน้องอะไรเนี่ยสตาร์ลี่ดิงนี่ดื่มดาว
ใครซื้อตัวนี้รางวัลมาแล้วนะครับ
มาแล้วทีมงานยกมาเลยครับผมยกมาเลย ขอมอบไปเลยนะฮะเสื้อคลุมยามาฮ่าแท้ตัวนี้กันลมกันฝนใส่แล้วไม่เปียก
แล้วก็ทางทางทางทีมงานลงทะเบียนไว้ให้แล้ว แล้วก็คือเปิดแอปโหลดแอปเข้ามาลงชื่อ แล้วก็ขับรับสร้างรายได้ได้เลย
ไม่ผิดกฎหมายพร้อมส่งบัตรประชาชนแล้วก็บัตรใบขับขี่ไปให้ด้วย
เดี๋ยวเราส่งไปให้ เดี๋ยวเราปริ้นไปให้
โอ้โห โอ้โหแล้วหมวกตัวนี้ฮะต้องบอกว่าผ่านมอกมาเจ็ดขั้นเลยประหยัดไฟเบอร์ห้าด้วยใช่ไหมแล้วก็บูดยากด้วยนี่อะไรเนี่ย
ใช่ใช่ บ้าไม่ใช่เค้ก
เอาไม่ใช่เค้กเหรอสิบล้อยี่สิบล้อลากมอไซค์แต่คนขับมอไซค์ใส่หมวกรุ่นนี้
อือฮึ
เชื่อไหมตาย
อ้าวทำไมอ่ะ
โอ้นี่จงขนาดนั้นไม่ตายได้ไง <laughs> นี่เป็นเสื้อมหาสมุทรนะครับประชาอุทิศสิบเก้ามึงเอามาจากไหนเนี่ยทีมงานน้องนุกกล่องต่อไปขอขอบคุณใครเนี่ยคุณเจมส์ ใครมาซื้อเราเนี่ยพี่เปาอ่ะ
เอาคุณจิ้นเหรอ
เปาเปาวุ่นจิ้นเลยพี่เปาคุณจะได้อะไรพี่เปา อุ้ย สีสวยมากด้านหลังนี่เป็นเหมือนก็อดซิลล่านะมีดงมีดาวเป็นชุดคลุมโอ้โห Galaxy Code คุณพี่น่ารักมากอ่ะ
มีรางวัลอีกไหมใช่ไหมตัวนี้
อ่ะทีมงานมีรางวัลไหมตัวนี้
เดี๋ยวไปเช็คของให้ก่อน
ได้ได้ได้ของพี่เปานะ
พี่เปาใช่ไหม
Galaxy Code ตัวนี้น่ารักมากเดี๋ยวรีบส่งให้ทางไปรษณีย์เลย
มาแล้วครับของรางวัล
ก็จะมอบเป็นตัวนี้ให้เม็ดมะม่วงหิมพานต์
อันนี้อันนี้ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
เพราะว่าเป็นของบูโรมามากินไว้เมื่อวาน
โอ้อุ้ยแล้วมีลายเซ็นมาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเซ็นให้เอง ไปเจอไปเจอเขาไปเจอเขาที่โรงแรมเดี๋ยวเขาเซ็นให้เอง
เซ็น มีเหรอ
เซ็นไว้ในถั่ว
ในถั่วเม็ด
แต่ต้องหาเอาเองนะอย่างนั้นอ่ะ
เม็ดนี้แน่เลย ใช่ไหมเนี่ยบูโนอ๋ออันนี้คือลา
อ๋อ
โอ้ขอบคุณมากอาทีมงานเอาเข้าระบบเลยเอาเข้าระบบเลยขอบคุณมากๆนะกล่องสุดท้ายแล้วอุ้ยโอ้โหล่วงล่วงล่วงกล่องสุดท้ายแล้วอ่ะคุณดูกล่องนี้เดี๋ยวพี่แจกทั้งไลฟ์เลยแล้วกัน
โอเค
นะ
แจกทุกอย่างที่ผ่านมา
ทุกอย่างที่ผ่านมาให้ไปคนละห้าชิ้น
โอเค
นี่ตัวนี้เดี๋ยวพี่แจกไปให้เลย
แต่ร้านอื่นเราการันตีเลยว่าทุกอย่างที่ได้ไปนี่คือของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ของแท้เรื่องราวจริงเกิดขึ้นจริงๆนะ
อืมขโมยมาจริง
อ่าใช่นี่อะไรเนี่ย เป็นเหมือนรถเข็นนะน้องจะลากอะไรสักตัวอยู่อ่ะตัวนี้เดี๋ยวพี่แจกให้ทั้งไลฟ์เลยนะ ส่งไวมากอุ้ย โทรศัพท์ Nebula Phone Call อุ้ยโทรศัพท์ใหญ่มาก พี ซี ที ปะเนี่ยคุณแม่ตัวนี้ผมมอบให้กับทุกคนไปเลยนะเดี๋ยวส่งทาง Hotmail ไป hotmail dot com ผมส่งให้นะตัวนี้
แจ้งเมลไว้เลยเนาะ
จะแจ้งเมลไว้ทางคอมเมนต์นี้เลยเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ มอบของรางวัลก่อนจากไลฟ์ไปสักนิดหนึ่งทีมงานขอของรางวัลหน่อยครับ บอกให้เลยนะอันนี้เรียกว่าอะไรนะทีมงาน
Kettlebell
kettlebell นะอยากให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มอบให้ไปเลยตัวนี้เดี๋ยวส่งไปให้ถึงบ้านเลยอ่ะเอาเข้าเอาเข้าระบบเลย
โอเค
เอาฝากกดไลค์กด subscribe นะสำหรับใครที่ดูไลฟ์ตอนนี้เดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยคิดว่าอาจจะเป็นไลฟ์จริงๆขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
เอ
อาทีมงานอย่าลืมส่งของเข้าระบบด้วย
โอเคส่งเรียบร้อยแล้วนะ
โอเค
โอเคร้อยเปอร์เซ็นต์